ค่ำคืนหนึ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ แสงไฟสว่างจ้าผู้คนเดินผ่านไปมาไม่ขาดสาย แต่ในมุมหนึ่งชายชาวต่างชาติยืนกุมมือภรรยาไว้แน่น ทั้งสองเป็นชาวฝรั่งเศส แววตาเต็มไปด้วยความกังวลและความเจ็บปวด พวกเขาไม่ได้มาเที่ยวไม่ได้มาพักผ่อน แต่พวกเขามาเพื่อนำลูกสาวเพียงคนเดียวกลับบ้าน ลูกสาวที่หนีมาอยู่ในประเทศไทย ลูกสาวที่เลือกชีวิตใหม่ที่แตกต่าง ลูกสาวที่พวกเขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงเลือกแบบนี้ ถ้าเราเจอลูกเธอจะพูดว่าอะไร ภรรยาถามเสียงสั่น ชายคนนั้นไม่ตอบเขาเพียงแค่มองไปรอบๆ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบแตกออกมา เขากลับมาที่นี่ครั้งแรก แผ่นดินไทยที่เขาไม่เคยเหยียบ แต่ครั้งนี้เขามาในฐานะพ่อที่กำลังจะเสียลูกไป ระหว่างทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆในภาคเหนือ ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รอพวกเขาอยู่ ไม่ใช่แค่การเจอลูกสาว แต่คือความลับความเจ็บปวด และการตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนชีวิตของครอบครัวไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการพาลูกกลับบ้าน แต่มันคือเรื่องราวของหัวใจ เรื่องราวของความรักที่แตกต่าง และเรื่องราวของการเลือกระหว่างครอบครัวกับชีวิตที่ลูกต้องการจริงๆ บนถนนสายเล็กๆที่ทอดยาวสู่ภาคเหนือ รถตู้คันหนึ่งวิ่งฝ่าความมืดเงียบสงัด แสงไฟหน้ารถสาดไปตามต้นไม้และทุ่งนาที่ทอดยาว ภายในรถเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมหายใจของสองสามีภรรยาชาวฝรั่งเศส พวกเขาชื่อปีแอร์และมารี ทั้งคู่เป็นคนปารีส ชีวิตในฝรั่งเศสดูจะสมบูรณ์แบบ บ้านหลังใหญ่งานมั่นคงผู้คนรอบตัวเคารพ แต่ในค่ำคืนนี้ทุกอย่างกลับไม่เหลือความหมาย ลูกสาวของพวกเขา โซฟี เด็กสาววัยยี่สิบต้นๆ เคยเป็นแก้วตาดวงใจ เคยเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงและเต็มไปด้วยความฝัน แต่แล้ววันหนึ่งโซฟีตัดสินใจครั้งใหญ่ เธอเลือกเดินทางมาอยู่เมืองไทย เลือกชีวิตที่แตกต่างจากสิ่งที่ครอบครัววาดฝันไว้ ทำไมต้องเป็นที่นี่ ทำไมต้องหนีจากเรา ปีแอร์เฝ้าถามในใจซ้ำๆ เขาคือพ่อที่เคร่งครัดเชื่อในกฎเกณฑ์ เชื่อว่าครอบครัวต้องอยู่ด้วยกันต้องเชื่อฟังกัน แต่ลูกสาวกลับไม่คิดเหมือนเขา มารีภรรยาของเขากลับอ่อนโยนกว่า หัวใจเธอเจ็บปวดเมื่อคิดถึงลูก แต่ลึกๆแล้วเธอเข้าใจลูกสาวมากกว่าสามี เธอรู้ว่าลูกต้องมีเหตุผล การตัดสินใจออกไปไกลขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ค่ำคืนนั้นในรถตู้ เสียงเครื่องยนต์ดังต่อเนื่อง แต่ในใจของทั้งคู่กลับเต็มไปด้วยความกลัว พวกเขากำลังจะได้เจอลูก แต่ก็ไม่รู้ว่าลูกยังอยากเจอพวกเขาหรือไม่ เธอคิดว่าลูกจะยอมกลับไปกับเราหรือเปล่า มารีถามเสียงเบาเหมือนกลัวใครจะได้ยิน ปีแอร์เม้มปากแน่นก่อนจะตอบสั้นๆ ลูกต้องกลับลูกไม่มีทางเลือก คำพูดนั้นแข็งกระด้าง แต่มันเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เขากลัวการสูญเสีย กลัวว่าความเป็นพ่อของเขาจะไร้ค่า ถ้าลูกสาวเลือกทิ้งทุกอย่างที่เขาเคยสร้างมา เมื่อรถแล่นเข้าสู่หมู่บ้านเล็กๆ แสงไฟตามบ้านเรือนชาวบ้านเริ่มปรากฏ เสียงสุนัขเห่าดังขึ้นจากข้างทาง หมู่บ้านเงียบสงบมีเพียงกลิ่นควันไฟจากเตาไม้ที่ลอยมา บรรยากาศแตกต่างจากปารีสโดยสิ้นเชิง ปีแอร์มองออกไปนอกหน้าต่าง เขาเห็นชาวบ้านนั่งรวมตัวกินข้าวกันหน้าบ้าน เห็นเด็กๆวิ่งเล่นอย่างไร้กังวล ภาพเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกแปลกตา แต่ในอีกด้านมันก็ทำให้เขาโกรธ โกรธที่ลูกสาวเลือกใช้ชีวิตในที่ที่เขามองว่าต่ำต้อยกว่าบ้านเกิด นี่หรือชีวิตที่เธอเลือก เขาพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด ในคืนนั้นพวกเขาพักที่โฮมสเตย์เล็กๆ เจ้าของบ้านใจดียกน้ำชาและผลไม้มาให้ มารีพยายามยิ้มและขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนปีแอร์นั่งเงียบแทบไม่แตะอะไรเลย สายตาของเขาจับจ้องไปที่ถนนเบื้องหน้า เหมือนกำลังรอคอยใครสักคนจะปรากฏตัว แต่โซฟียังไม่มา เช้าวันรุ่งขึ้นเสียงไก่ขันปลุกทั้งหมู่บ้าน แสงอาทิตย์ส่องผ่านม่านบางๆเข้ามาในห้องพัก ปีแอร์ลุกขึ้นแต่เช้า เขาสวมเสื้อเชิ้ตเรียบร้อยเหมือนเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้า ส่วนมารีกลับลังเลเธออยากเจอลูกแต่ก็กลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้น และแล้วคนในหมู่บ้านก็บอกข่าวกับพวกเขา ลูกสาวคุณอยู่ที่วัดท้ายหมู่บ้าน หัวใจของทั้งสองกระตุกกุกนี่คือครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่พวกเขาจะได้เห็นลูกสาวอีกครั้ง แต่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่า การพบกันครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเจอหน้าธรรมดา แต่มันจะกลายเป็นการเผชิญหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาความลับและการเลือกครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลงบนหลังคาบ้านไม้ เสียงนกร้องปนกับเสียงคนในหมู่บ้านที่เริ่มออกไปทำงาน บรรยากาศสดชื่นอบอุ่นและเป็นกันเอง แต่สำหรับปีแอร์และมารีทุกก้าวคือความกดดัน ทั้งคู่เดินตามชาวบ้านไปยังวัดท้ายหมู่บ้าน วัดไม้เก่าแก่ตั้งอยู่ริมทุ่งนา มีเจดีย์สีทองส่องแสงวับวาวรับแดดยามเช้า เสียงระฆังดังแผ่วๆไปทั่วหมู่บ้าน กลิ่นดอกไม้และธูปหอมลอยมาตามลม ปีแอร์ก้าวเดินเร็วเขาแทบไม่สนใจสิ่งรอบตัว ในใจมีเพียงคำถามเดียว ลูกอยู่ที่ไหน มารีกลับมองไปรอบๆ เธอเห็นเด็กๆแต่งชุดนักเรียนเดินจับมือแม่ไปโรงเรียน เห็นพระสงฆ์นั่งฉันอาหารเช้าใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอรู้สึกถึงความเรียบง่ายที่แตกต่าง และลึกๆเธอเริ่มเข้าใจว่าทำไมลูกสาวถึงเลือกอยู่ที่นี่ เมื่อเดินมาถึงหน้าวัด เสียงหัวเราะของผู้หญิงสาวก็ดังขึ้น ปีแอร์หยุดกึกหัวใจเต้นแรง มารีรีบหันไปมอง และใช่ นั่นคือโซฟี โซฟีในชุดผ้าถุงไทย ผมรวบเรียบร้อยหน้าตาเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยแววสุขสงบ เธอกำลังกวาดลานวัด ช่วยชาวบ้านอย่างตั้งใจ ไม่ใช่ลูกสาวคนเดิมที่เคยใส่ชุดหรูเดินอยู่ในปารีส นี่คือลูกสาวที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โซฟี เสียงมารีสั่นสะท้านเมื่อเอ่ยชื่อลูก โซฟีหันมาดวงตาเธอเบิกกว้าง มือที่ถือไม้กวาดสั่นไหว เธอไม่คิดว่าจะได้เห็นพ่อแม่ที่นี่ แม่ พ่อ เสียงเธอเบาหวิวแต่เต็มไปด้วยความตกใจ ปีแอร์รีบก้าวเข้าไป เขาจับแขนลูกสาวแน่น เรามารับเธอกลับบ้าน คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดหัวใจโซฟี น้ำตาคลอขึ้นมาทันที เธอส่ายหัวเบาๆ หนูกลับไปไม่ได้ หนูมีชีวิตของหนูที่นี่ ปีแอร์โกรธจนหน้าแดง ชีวิตของเธอ เธอทิ้งบ้านทิ้งอนาคตทิ้งทุกอย่างเพื่ออยู่ที่นี่ ที่นี่มันไม่มีอะไรเลย เสียงของเขาดังสะท้อนในลานวัด ชาวบ้านหลายคนหยุดมอง แต่โซฟีกลับยืนสงบ พ่อไม่เข้าใจที่นี่คือสิ่งที่หนูเลือกหนูมีคนที่รักมีสิ่งที่อยากทำ มารีพยายามเข้ามาห้าม ปีแอร์ใจเย็นก่อนฟังลูกพูดก่อน แต่ปีแอร์ส่ายหัว เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลาย โซฟีหันไปมองแม่น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่หนูไม่ได้เกลียดบ้านเราหนูไม่ได้หนีพ่อกับแม่แต่หนูอยากมีชีวิตที่หนูเลือกเองหนูอยากอยู่กับคนที่หนูรักจริงๆ คำว่าคนที่หนูรักจริงๆทำให้ปีแอร์สะดุ้ง เขาเหลือบมองไปรอบๆ จนสายตาไปหยุดที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามา ชายหนุ่มร่างสูงผิวคล้ำแดด ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มจริงใจ เขาคืออนันต์ หนุ่มไทยในหมู่บ้าน อนันต์ยกมือไหว้พ่อแม่ของโซฟีด้วยความเคารพ สวัสดีครับผมชื่ออนันต์ ผมคือคนที่ดูแลโซฟีอยู่ที่นี่ ปีแอร์ถึงกับชะงัก เขามองชายหนุ่มตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วหัวเราะเยาะเบาๆ นี่หรือคนที่เธอเลือก โซฟีพยักหน้าน้ำตายังไหลไม่หยุด ใช่พ่อเขาคือคนที่หนูรักเขาเคยช่วยชีวิตหนูตอนที่หนูหลงทางในเมืองไทย เขาไม่เคยทิ้งหนูเลยแม้แต่ครั้งเดียว มารีมองอนันต์แววตาเธออ่อนโยนเธอเห็นถึงความจริงใจในแววตาของชายหนุ่ม แต่สำหรับปีแอร์มันคือความอัปยศ ลูกสาวของฉันจะไปอยู่กับชายชาวบ้านแบบนี้ไม่ได้ ปีแอร์ตะโกนลั่นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธและความอับอาย โซฟีร้องไห้สะอึกสะอื้น พ่อหนูไม่ใช่เด็กแล้วหนูเลือกเองได้ อนันต์ก้าวเข้ามาใกล้ เขาโค้งศีรษะอย่างสุภาพ ผมรู้ว่าคุณพ่อยังไม่เชื่อใจแต่ผมรักโซฟีจริงๆ ผมตั้งใจจะดูแลเธอไปตลอดชีวิต ปีแอร์กำหมัดแน่น คำพูดนั้นยิ่งเหมือนตอกย้ำความพ่ายแพ้ในหัวใจ มารีจับมือสามีไว้ ฟังลูกสักครั้งเถอะปีแอร์เธอมีความสุขจริงๆ แต่ปีแอร์ไม่อาจยอมรับได้ เขาเดินหันหลังออกจากวัดทันที ทิ้งไว้เพียงบรรยากาศอึดอัดและน้ำตาที่ไม่มีวันหยุดไหล คืนนั้นในโฮมสเตย์ บรรยากาศเงียบงัน ปีแอร์นั่งกอดอกมองออกไปนอกหน้าต่าง มารีนั่งข้างๆพยายามจะพูดแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มอย่างไร ในใจของปีแอร์เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ระหว่างความรักที่มีต่อลูกกับศักดิ์ศรีของพ่อ เขาไม่เคยคิดเลยว่าการมาเมืองไทยครั้งนี้จะทำให้ทุกอย่างพังลงเช่นนี้ และในความเงียบนั้น เขาตัดสินใจบางอย่างในใจ การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเส้นทางของเรื่องราวนี้ไปอย่างสิ้นเชิง ค่ำคืนนั้นลมพัดแรงผิดปกติ เมฆดำลอยปกคลุมท้องฟ้าเหนือหมู่บ้าน เสียงสุนัขเห่าหอนดังระงมเหมือนรู้สึกถึงบางสิ่งไม่ปกติ ภายในห้องพักเล็กๆของโฮมสเตย์ ปีแอร์ยังนั่งนิ่งเขามองออกไปในความมืด มือกำแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน มารีเดินเข้ามาช้าๆ เธอถือถ้วยชาร้อนมาตั้งไว้ตรงหน้า เธอไม่กินอะไรเลยทั้งวันปีแอร์ น้ำเสียงของเธออ่อนโยนแต่ปีแอร์ไม่ตอบ เขาเอ่ยเพียงประโยคสั้นๆ ฉันจะไม่ยอมเสียลูกไป รุ่งเช้าปีแอร์ตื่นแต่เช้าเขาเดินไปที่วัด เขาต้องการคุยกับโซฟีตามลำพัง แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้ากลับทำให้เขาชะงัก โซฟีกำลังช่วยอนันต์และชาวบ้านตักบาตร เธอยิ้มสดใสเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่มานาน ความสุขบนใบหน้าลูกสาวทำให้ปีแอร์เจ็บลึกในใจ เพราะมันคือความสุขที่ไม่เคยเกิดขึ้นเมื่ออยู่ในปารีส เมื่อพิธีตักบาตรจบปีแอร์เรียกลูกสาวออกมา โซฟีมาคุยกันหน่อย เธอเดินตามพ่อออกไปยังมุมเงียบข้างเจดีย์ สายตายังเต็มไปด้วยความลังเล โซฟีเธอคิดดีแล้ว หรือเธอจะทิ้งอนาคตที่มั่นคง เพื่ออยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ ปีแอร์ถามด้วยน้ำเสียงสั่นแต่ยังคงแข็งกร้าว โซฟีก้มหน้าน้ำตาคลอ พ่อหนูไม่ได้ทิ้งอนาคตหนูแค่สร้างอนาคตที่ต่างออกไปหนูอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ไม่ใช่แค่เงินทองหรือชื่อเสียง คำตอบนั้นทำให้ปีแอร์ยิ่งโกรธ ครอบครัวที่อบอุ่น แล้วครอบครัวที่ฝรั่งเศสไม่อบอุ่นหรือไง เราให้ทุกอย่างกับเธอแล้วทำไมมันไม่พอ โซฟีสะอื้น มันไม่ใช่เรื่องพอหรือไม่พอ แต่มันไม่ใช่ชีวิตที่หนูอยากมี ในจังหวะนั้นอนันต์เดินเข้ามา เขาก้มศีรษะทักทาย คุณลุงครับถ้าผมทำอะไรให้ไม่พอใจผมขอโทษแต่ผมรักโซฟีจริงๆ ผมอยากสร้างครอบครัวที่นี่เรามีไร่เล็กๆ มีงานซื่อสัตย์ถึงจะไม่หรูหราแต่ผมจะไม่ปล่อยให้เธอลำบาก ปีแอร์หัวเราะเยาะ ไร่เล็กๆ งานซื่อสัตย์ เธอคิดว่ามันพอสำหรับลูกสาวของฉันงั้นหรือ น้ำเสียงนั้นทำให้โซฟีร้องไห้ออกมา พ่อหยุดเถิดหนูรักเขาหนูเลือกแล้ว ปีแอร์หน้าชาความโกรธพุ่งขึ้นเต็มอก เขาเดินจากไปโดยไม่หันกลับ ข่าวเรื่องสามีภรรยาชาวฝรั่งเศสที่มาตามหาลูกสาวเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนมองด้วยความสงสาร แต่บางคนกลับไม่พอใจ เพราะคิดว่าพวกเขามาดูถูกวิถีชีวิตไทย วันหนึ่งขณะปีแอร์เดินผ่านตลาดเล็กๆ เสียงกระซิบก็ตามหลัง คนนอกมาดึงลูกสาวเขากลับไปแน่ สงสารโซฟีเธอดูมีความสุขที่นี่แต่พ่อแม่ไม่ยอม คำพูดเหล่านั้นทำให้ปีแอร์อึดอัด เขาเริ่มรู้สึกเหมือนถูกต่อต้านจากทั้งหมู่บ้าน คืนหนึ่งมารีนอนไม่หลับ เธอเอ่ยกับสามีเสียงแผ่ว ปีแอร์เราอาจจะต้องยอมรับความจริงลูกโตแล้วเธอเลือกเองได้ ปีแอร์ส่ายหัวทันที ไม่ลูกยังเป็นเด็กในสายตาฉันเสมอเธอไม่รู้ว่าโลกมันโหดร้ายแค่ไหน แต่โซฟีไม่ได้อยู่คนเดียวเธอมีอนันต์ มารีพยายามอธิบาย ปีแอร์ตะโกนขึ้น อนันต์คือใครกันเขาไม่มีเงินไม่มีอนาคตเขาไม่มีอะไรจะให้ลูกเราเลย มารีน้ำตาไหล เขามีหัวใจที่รักลูกเราอย่างจริงใจ และบางทีนั่นอาจเป็นสิ่งที่ลูกต้องการมากที่สุด คำพูดนั้นทำให้ปีแอร์เงียบไปชั่วครู่ แต่เขายังไม่อาจยอมรับได้ ไม่กี่วันต่อมาปีแอร์ตัดสินใจไปคุยกับอนันต์โดยตรง เขาไปหาอนันต์ที่ไร่เล็กๆริมหมู่บ้าน ไร่นั้นเต็มไปด้วยต้นข้าวโพดและผักสด อนันต์กำลังทำงานเหงื่อท่วมตัวแต่ยังยิ้มทัก คุณลุงมาเชิญนั่งก่อนครับ ปีแอร์ไม่สนใจน้ำเสียงสุภาพนั้น เขาพูดตรงๆ ฉันอยากให้เธอเลิกยุ่งกับลูกสาวฉัน อนันต์ชะงักแต่ยังยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ผมขอโทษครับแต่ผมไม่สามารถทำได้ผมรักโซฟี และผมสัญญาว่าจะดูแลเธอจนสุดชีวิต คำตอบนั้นทำให้ปีแอร์โกรธ รัก รักอย่างเดียวมันไม่พอหรอกเธอไม่มีอะไรให้เธอเลย อนันต์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงหนักแน่น บางครั้งสิ่งที่คนเราต้องการไม่ใช่เงินทองแต่คือความจริงใจและการอยู่เคียงข้างกัน ปีแอร์กลับมาที่โฮมสเตย์ด้วยหัวใจสับสน เขาเริ่มเห็นบางอย่างในแววตาของอนันต์ ความจริงใจที่เขาไม่อาจปฏิเสธ แต่ศักดิ์ศรีในใจยังทำให้เขาไม่ยอมแพ้ คืนนั้นเขาเปิดอีเมลที่เพื่อนส่งมาจากฝรั่งเศส เป็นรูปภาพงานหมั้นที่ถูกเตรียมไว้ให้โซฟี ชายหนุ่มคู่หมั้นคือบุตรชายของนักธุรกิจใหญ่ ทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้อย่างหรูหรา และเขารู้ทันทีว่าหากโซฟีไม่กลับไปทุกอย่างจะพัง เขาจึงตัดสินใจ ถ้าลูกไม่ยอมกลับไปด้วยความเต็มใจ ฉันจะพาลูกกลับไปด้วยวิธีอื่น วันต่อมาปีแอร์บอกกับโซฟีว่าอยากพาไปเที่ยวในเมือง โซฟีลังเลแต่เพราะเห็นแม่ยิ้มเธอจึงยอมไป อนันต์พยายามขอตามไปด้วยแต่ปีแอร์ปฏิเสธ ระหว่างทางในรถโซฟีมองทิวเขาและทุ่งนาที่ค่อยๆเลือนหาย เธอรู้สึกแปลกๆ พ่อเราจะไปไหนกันแน่ ปีแอร์ไม่ตอบเขามุ่งหน้าไปสนามบิน มารีหันมามองลูกสาวน้ำตาคลอ โซฟี แม่ขอโทษ โซฟีตกใจทันที แม่นี่พวกคุณจะพาหนูกลับฝรั่งเศสใช่ไหม ปีแอร์ขับรถเร็วขึ้น ใช่ เธอควรอยู่ที่บ้านไม่ใช่ที่นี่ โซฟีร้องไห้เสียงดัง พ่อหนูไม่ไปหนูรักที่นี่หนูรักอนันต์ เสียงเธอดังก้องในรถ น้ำตาไหลพรากไม่หยุด มารีพยายามห้าม ปีแอร์หยุดเธอ เรากำลังทำผิด แต่ปีแอร์ไม่หยุดเขามุ่งหน้าสู่สนามบินด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ขณะนั้นเองโทรศัพท์ของโซฟีก็ดังขึ้น เป็นสายจากอนันต์ เธอรีบรับด้วยน้ำตานองหน้า อนันต์ช่วยด้วยพ่อกำลังจะพาหนูกลับไป เสียงอนันต์ดังมาจากปลายสาย โซฟีอย่ากลัวนะผมจะไปหาคุณผมสัญญา ในขณะที่รถวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ ฝนก็เริ่มตกลงมาอย่างหนัก ถนนลื่นเสียงฟ้าผ่าดังสถานไปทั่ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน ปีแอร์กำพวงมาลัยแน่น แต่ในใจเขาก็สั่นไหว คำพูดของลูกสาวคำเตือนของภรรยาและสายตาจริงใจของอนันต์ ทั้งหมดตีกันในใจเขา เขากำลังจะสูญเสียทุกอย่าง หรือบางทีเขาอาจกำลังทำลายทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงบนกระจกหน้ารถ หยดน้ำเกาะพราวไหลเป็นทาง ที่ปัดน้ำฝนทำงานทีๆแต่ก็แทบไม่ช่วยอะไร ถนนลื่นเหมือนจะหายไปใต้ความมืด ในรถคันนั้นความเงียบปกคลุม แต่ความคิดในใจของแต่ละคนกลับดังจนแทบจะได้ยิน ปีแอร์กำลังคิดว่าเขาทำถูกจริงหรือไม่ มารีกำลังร้องไห้เงียบๆเพราะหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด โซฟีกุมโทรศัพท์แน่นเหมือนยึดมันเป็นความหวังสุดท้าย พ่อหยุดเถอะ เสียงโซฟีสั่นสะท้านเธอพยายามกลั้นน้ำตา หนูไม่ไปหนูเลือกแล้วหนูจะอยู่ที่นี่ ปีแอร์กัดฟัน เธอไม่รู้ว่าเธอกำลังทิ้งอะไรไปบ้างโซฟีเธอทิ้งโอกาสดีๆทิ้งอนาคตที่สดใสเธอทิ้งทุกอย่างที่เราสร้างไว้เพื่อเธอ โซฟีส่ายหัว หนูไม่ได้ทิ้งหนูแค่เลือกเส้นทางที่ต่างออกไปพ่อไม่เข้าใจหรือว่าหนูไม่อยากอยู่ในกรอบที่คนอื่นวางไว้หนูอยากมีชีวิตของหนูเอง มารีพยายามจะพูดแต่เสียงสะอื้นของเธอทำให้พูดไม่ออก เพียงแค่เอื้อมมือมากุมมือลูกสาวแน่น ระหว่างที่รถวิ่งฝ่าสายฝน อนันต์ก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาบนถนนอีกสายหนึ่ง เขาไม่สนใจฟ้าผ่าหรือถนนที่เปียกชื้น มีเพียงหัวใจที่ตะโกนว่าต้องช่วยโซฟีให้ได้ เขาขับด้วยความเร็วสุดชีวิต ใบหน้าเปียกปอนเต็มไปด้วยหยดฝน แต่แววตาแข็งกร้าวไม่เคยสั่นไหว ในเวลาเดียวกันภายในรถ ปีแอร์ลดความเร็วลงเล็กน้อยเมื่อถึงทางโค้ง ฝนตกหนักจนแทบมองไม่เห็นข้างหน้า เขาหายใจแรงรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกดทับในอก มารีตัดสินใจพูดขึ้น ปีแอร์เรากำลังทำร้ายลูกนะ ปีแอร์หันมามองภรรยาแววตาโกรธปนเจ็บปวด ไม่มารีฉันกำลังปกป้องเธออยู่ต่างหาก ปกป้องด้วยการพรากเธอจากสิ่งที่เธอรัก หรือปีแอร์เราเป็นพ่อแม่ไม่ใช่เจ้าของชีวิตเธอ เสียงมารีหนักแน่นกว่าที่เคย ปีแอร์เงียบไปหัวใจสั่นไหว คำพูดนั้นเหมือนก้องสะท้อนอยู่ในหู เราเป็นพ่อแม่ไม่ใช่เจ้าของชีวิตเธอ โซฟีร้องไห้อีกครั้ง เธอก้มหน้าลงกับตักแม่ แม่หนูขอร้องนะอย่าพาหนูกลับไปเลยหนูไม่ไหวหนูอยากอยู่กับเขาหนูอยากอยู่ในที่ที่หนูเลือกจริงๆ มารีกอดลูกไว้แน่นน้ำตาไหลริน เธอรู้ว่าลูกพูดจากใจจริง แต่ปีแอร์ยังคงจับพวงมาลัยแน่น หัวใจเขากำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วน รถแล่นเข้าสู่เส้นทางที่มุ่งตรงสู่สนามบิน ป้ายบอกทางเริ่มปรากฏขึ้น แสงไฟส่องสว่างบนท้องถนน อีกไม่นานพวกเขาก็จะถึง แต่ในหัวใจของโซฟีทุกก้าวยิ่งหนักขึ้น เธอรู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียทุกสิ่งที่รักไป ที่หมู่บ้านชาวบ้านหลายคนเริ่มพูดถึงเหตุการณ์นี้ บางคนโกรธแทนโซฟี บางคนสงสารพ่อแม่ที่กลัวเสียลูกไป แต่ทุกเสียงสะท้อนถึงความจริงว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียวแต่เป็นเรื่องของหัวใจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บนถนนสายเปียกฝน มอเตอร์ไซค์ของอนันต์เร่งความเร็ว เขามองเห็นไฟท้ายของรถที่อยู่ไกลลิบ หัวใจเต้นแรงเขาตะโกนในใจ รอผมนะโซฟีผมจะไม่ยอมเสียคุณไป ในรถความเงียบกลับมาอีกครั้ง โซฟีหลับตาน้ำตาไหลไม่หยุด มารีกุมมือลูกสาวไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ส่วนปีแอร์ยังคงขับไปข้างหน้า แต่ในใจเขาเริ่มถามตัวเอง ฉันทำถูกจริงหรือ หรือฉันกำลังทำลายลูกด้วยมือฉันเอง ภาพในอดีตผุดขึ้นในหัว วันที่โซฟีหัดเดินครั้งแรก วันที่เธอยิ้มให้เขาเป็นครั้งแรก วันที่เธอวิ่งเข้ามากอดและพูดว่า พ่อคือฮีโร่ของหนู เขาอยากเป็นฮีโร่ของลูก แต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นวายร้ายในสายตาลูกสาว สายฝนเริ่มซาลงเล็กน้อย แต่ท้องฟ้ายังคงมืดมน ปีแอร์ถอนหายใจยาว เขาเหลือบมองกระจกมองหลัง เห็นใบหน้าลูกสาวที่เต็มไปด้วยน้ำตา หัวใจเขาสถานเหมือนกำลังจะแตกออก มารีพูดอีกครั้ง ปีแอร์ถ้าเรายังรักลูกจริงๆเราต้องปล่อยให้เธอเลือกเอง ปีแอร์กัดฟันเส้นเลือดปูดขึ้นบนขมับ เขาไม่ตอบแต่ความลังเลเริ่มก่อตัวในใจมากขึ้นเรื่อยๆ อนันต์ขับมอเตอร์ไซค์ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขามองเห็นรถคันนั้นชัดเจน เขาร้องตะโกนทั้งที่ไม่มีใครได้ยิน หยุดเถอะอย่าพาเธอไป หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เขาไม่รู้ว่าจะทันไหม แต่เขาจะไม่หยุดจนกว่าจะได้เจอโซฟี ปีแอร์เริ่มชะลอรถเมื่อถึงทางแยกใหญ่ เขาต้องตัดสินใจว่าจะเลี้ยวเข้าสนามบิน หรือกลับไปทางหมู่บ้าน มารีและโซฟีจ้องเขา ทุกสายตาทุกลมหายใจรอคอยการตัดสินใจของผู้ชายคนนี้ และในจังหวะที่ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง เสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์ก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ไฟหน้าส่องกระทบกระจกหลังรถ โซฟีเงยหน้าทันที อนันต์ เขามาแล้ว หัวใจของปีแอร์เต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เขากำลังถูกบีบให้เลือก เลือกระหว่างความเชื่อเก่าที่แบกไว้ หรือความรักที่แท้จริงของลูกสาว ถนนเบื้องหน้ามีสองทาง ทางหนึ่งคือสนามบินที่จะพาลูกกลับไปสู่อดีต อีกทางคือหมู่บ้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยชีวิตใหม่ของลูก พวงมาลัยในมือของปีแอร์หนักอึ้ง เขาหลับตาเพียงชั่วขณะ แต่ชั่วขณะนั้นกลับยาวนานเหมือนชั่วนิรันดร์ และก่อนที่เขาจะตัดสินใจ เสียงโทรศัพท์ของมารีก็ดังขึ้น เป็นสายจากบ้านที่ฝรั่งเศส มารีรับสายเสียง ผู้เป็นพี่สาวดังลอดมา ถ้าโซฟีไม่กลับมางานมั่นจะถูกยกเลิก ครอบครัวเราจะเสียชื่อเสียงหมด คำพูดนั้นแทงลึกลงในใจปีแอร์ เขากำลังเผชิญกับแรงกดดันทั้งจากครอบครัวที่บ้านเกิด และจากหัวใจของลูกสาวที่อยู่ตรงหน้า ทุกอย่างกำลังปะทุขึ้น ความเงียบในรถกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ปีแอร์ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต เสียงฝนเบาลงแต่หัวใจทุกคนกลับดังขึ้น รถหยุดอยู่ตรงสี่แยกใหญ่ ไฟส่องถนนเป็นสีเหลืองซีด ราวกับกำลังจับตามองการตัดสินใจของปีแอร์ อนันต์ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างหน้า เขาลงจากรถหอบหายใจแรง น้ำฝนไหลตามใบหน้าแต่ดวงตาไม่ยอมหลบสายตา คุณปีแอร์ได้โปรดอย่าพาเธอไป เสียงเขาสั่นแต่หนักแน่น ปีแอร์กำพวงมาลัยแน่น เลือดสูบฉีดทั่วร่าง มารีกุมมือลูกสาวน้ำตาไหลเงียบๆ โซฟีผลักประตูรถเปิดออก เธอวิ่งออกไปยืนกลางถนน เธอสั่นเทาแต่ยืนนิ่งตรงหน้าพ่อ พ่อถ้าพ่อยังจะบังคับหนูจะไม่ขึ้นเครื่องหนูจะไม่ไปหนูจะอยู่ที่นี่อยู่กับคนที่หนูรัก เสียงสะท้อนกลางความเงียบ ทุกคำเหมือนค้อนทุบหัวใจของปีแอร์ เขาออกจากรถ ยืนมองลูกสาวตรงหน้า ระยะห่างเพียงก้าวเดียวแต่เหมือนแสนไกล โซฟี เธอรู้ไหมว่าฉันทุ่มเทแค่ไหน เพื่อให้เธอมีชีวิตที่ดี โซฟีร้องไห้ หนูรู้พ่อแต่ชีวิตที่ดีของพ่ออาจไม่ใช่ชีวิตที่ดีของหนู มารีก้าวลงมาจากรถเช่นกัน เธอเอื้อมมือแตะไหล่สามี ปีแอร์เราเสียเธอไปจริงๆ ถ้าเราฝืนต่อเธอจะไม่เหลือแม้แต่หัวใจให้เรา ปีแอร์หายใจแรง สายตาสั่นไหว เขาหันไปมองอนันต์ที่ยืนเงียบ มองลูกสาวที่เต็มไปด้วยน้ำตา มองภรรยาที่วอนขอด้วยสายตา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ครอบครัวจากฝรั่งเศสร้องกดดัน อย่าลืมเกียรติยศของบ้านเราปีแอร์ เขากำหมัดแน่น น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เกียรติยศหรือหัวใจของลูกสาว เขาทรุดตัวลงคุกเข่าตรงหน้าลูก น้ำตาไหลอาบแก้ม โซฟี พ่อขอโทษพ่อทำผิดมาตลอดพ่อกลัวเสียเธอจนลืมไปว่าที่จริงแล้ว พ่อควรให้เธอได้เลือกเอง โซฟีสะอื้นเสียงดัง เธอโผเข้ากอดพ่อแน่น พ่อหนูยังรักพ่อหนูไม่เคยคิดหนีไปจากครอบครัวหนูแค่อยากใช้ชีวิตในแบบที่เป็นหนูจริงๆ ปีแอร์ลูกสาวน้ำตาไหลไม่หยุด เขารู้แล้วว่าเขาแพ้แพ้ให้กับความรักแท้จริงของลูก อนันต์ยืนมองภาพตรงหน้า หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น เขาก้าวเข้ามายกมือไหว้ปีแอร์และมารี ผมสัญญาผมจะดูแลโซฟีให้ดีที่สุด ผมจะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ มารียิ้มทั้งน้ำตา เธอพยักหน้าอย่างช้าๆ ส่วนปีแอร์เขาหันไปมองอนันต์ ในแววตายังมีความเข้มแต่ไม่ใช่โกรธ เป็นสายตาของพ่อที่ยอมรับความจริง สี่แยกเงียบลง เสียงฝนหยุด มีเพียงแสงไฟถนนที่ส่องลงบนสามชีวิตที่ยืนกอดกัน ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง แต่ในใจของทุกคนคือการเริ่มต้นใหม่ หลังจากทุกอย่างสงบลง ปีแอร์ยืนมองท้องฟ้าที่เริ่มเปิด แสงแรกของเช้าวันใหม่ส่องลงมาบนถนนที่เปียกชื้น มันเหมือนเป็นสัญญาณว่าเรื่องราวครั้งนี้ได้เดินมาถึงบทใหม่แล้ว โซฟียังอยู่ในอ้อมกอดของพ่อ มารียืนเคียงข้างอย่างอบอุ่น และอนันต์ก็คอยยืนอยู่ไม่ห่าง ไม่มีใครพูดอะไรทุกคนต่างปล่อยให้หัวใจทำหน้าที่แทนคำพูด ปีแอร์เงยหน้ามองลูกสาว แววตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ลูกอย่าลืมว่าพ่อแม่อาจไม่เข้าใจเสมอแต่เรารักลูกเสมอ โซฟียิ้มทั้งน้ำตา หนูรู้ค่ะพ่อและหนูก็รักพ่อกับแม่มากที่สุด คำพูดนั้นเหมือนเป็นสายลมที่พัดความเจ็บปวดออกไป เหลือเพียงความเข้าใจความรักและการให้อภัย เช้าวันนั้น ครอบครัวชาวฝรั่งเศสไม่ได้ไปสนามบิน พวกเขากลับไปที่หมู่บ้าน ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างสงบ ปีแอร์นั่งกินข้าวกับชาวบ้าน มารีเดินเล่นในตลาดเล็กๆ และโซฟียังคงยิ้มข้างๆอนันต์ ทุกอย่างไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ทุกอย่างจริงแท้จากหัวใจ เรื่องราวครั้งนี้สอนให้เราเข้าใจว่า บางครั้งความรักของพ่อแม่อาจแสดงออกด้วยความเข้มงวด แต่ลึกๆแล้วไม่เคยมีใครอยากทำร้ายลูก เพียงแต่ความโกรธมักทำให้เรามองไม่เห็นหัวใจของกันและกัน และในทางกลับกันลูกก็ต้องเข้าใจว่า พ่อแม่ที่เคร่งครัดไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รัก เพียงแต่เขายังไม่กล้าปล่อยมือ เพราะกลัวลูกจะเดินล้มโดยไม่มีใครคอยพยุง สุดท้ายแล้วชีวิตไม่ใช่ของใคร แต่คือของเราเอง เราควรมีสิทธิ์เลือกเดินในเส้นทางที่หัวใจเรียกร้อง แต่ก็อย่าลืมหันกลับไปมองคนข้างหลังเสมอ คนที่เฝ้าดูแลเรามาตลอดชีวิต เพราะความรักที่แท้จริง คือการมอบอิสระโดยไม่ปล่อยให้ใครต้องอยู่เพียงลำพัง และนี่คือเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง ที่ต้องผ่านความขัดแย้งความเจ็บปวด เพื่อเรียนรู้คำว่า เข้าใจ คุณล่ะครับ เคยมีเหตุการณ์คล้ายๆกันไหม เคยต้องเลือกเส้นทางชีวิตที่ต่างจากสิ่งที่ครอบครัววางไว้หรือเปล่า และคุณจัดการกับหัวใจของตัวเองอย่างไร ลองเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์นะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดราม่าเข้มข้นในตอนต่อไป เพราะทุกความรักมีบททดสอบ และทุกหัวใจมีเรื่องเล่าที่รอให้เปิดเผยเสมอ